สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับโบ Rocky Rose Makeup อีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะโบก็มีของเด่นๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ โดยในคลิปนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นคลิปของใช้ที่ถูกและดีนะคะ ที่โบชอบมากๆนะคะ ในร้าน 7-Eleven ของเรานั่นเองค่ะ นี่เลยโบมีมาฝากกันทั้งหมด 10 ชิ้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ โดยของทุกชิ้นนะคะที่โบเลือกมาเนี่ยโบไม่ได้เรียงลำดับตามว่าอันไหนชอบมากอันไหนชอบน้อยนะคะ แต่ว่าคัดมาแล้วทุกตัวว่าชอบจริงๆค่ะ มาเริ่มที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือฮาดะนาโบะค่ะ โฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น Softening and Whitening Face Wash ค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะมีข้อดีมากๆที่โบชอบเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมนะคะ ด้วย hyaluronic acid ค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรอ่อนโยนที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม น้ำมันแร่นะคะ แอลกอฮอล์แล้วก็สีค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะอย่างหนึ่งที่โบชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือฟองโฟมของเขาค่ะ มีลักษณะที่นุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนื้อฟองโฟมเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดค่ะ หลังใช้แล้วนะคะ ผิวหน้าเนี่ยไม่รู้สึกว่าแห้งตึงค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 89 บาทเท่านั้นเองค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยล่ะค่ะ ถัดมานะคะที่โบจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Nami Makeup Pro BB Wet to Powder SPF 35 PA บวกบวกค่ะ สารภาพว่าตอนแรกที่ลองใช้นะคะ ก็คิดในใจว่า เอ๊ะ แป้งพับที่มาในรูปแบบของเนื้อครีมเนี่ยจะเป็นยังไงนะ บอกเลยนะคะว่าหลังจากที่ได้ลองใช้แล้วเนี่ย พอทาลงผิวปุ๊บเนี่ย เนื้อครีมเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเนื้อแป้งทันทีนะคะ แถมเป็นเนื้อ matte อีกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าตอบโจทย์คนผิวมันแบบโบมากๆค่ะ ช่วยปกปิดได้ค่อนข้างดีค่ะ ช่วยควบคุมความมันในระดับที่โบพอใจด้วยค่ะ โบเองนะคะ เป็นคนที่ชอบเน้นความสะดวกสบายค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบพกเครื่องสำอางน้อยชิ้นนะคะสำหรับโบเนี่ยครีมซองรุ่นนี้ถือเป็นครีมซองที่ตอบโจทย์โบมากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ หลังจากใช้แล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังสามารถที่จะเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้ค่ะ โดยที่โบนะคะ จะสลับฝานะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือด้านนี้นะคะ เขาจะมีเกลียวหมุนอยู่ค่ะ ก็หมุนกลับไปทางด้านนี้เลยค่ะ แล้วก็เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้โดยที่ไม่หกเลอะเทอะค่ะ ใครจะไปเชื่อคะว่าครีมซองละ 49 บาทจะทำได้สำหรับชิ้นถัดมานะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่ สบู่สมุนไพรนะคะ ขัดผิวขาวของยี่ห้อไหมทองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะที่ชอบเนี่ยนะคะ ก็คือเขาเป็นสบู่ที่มีส่วนผสมมาจากสมุนไพรจริงๆเลยนะคะ นั่นก็คือมีมังคุดค่ะ พวกข้าวหอมมะลิต่างๆนะคะ แล้วก็ขมิ้นชัน แล้วก็ยังมีส่วนผสมจากสมุนไพรอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่รวมอยู่ในสบู่ก้อนนี้ค่ะ คือเวลาใช้ขัดเนี่ยนะคะ ด้วยความที่ว่าเขามีเป็นถุงผ้าแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย ผ้าฝ้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือเขามีเป็นถุงผ้าอย่างนี้เนี่ยเราก็ใช้ขัดแบบทั้งถุงแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือเอาถุงนี้เนี่ยไปชุบน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็ถูๆนิดนึงเนี่ยก็จะเกิดฟองนะคะ แล้วเราก็มาขัดถูตามตัวเรานะคะ ใครที่เป็นสิวนะคะนี่สิวบริเวณแผ่นหลังนะคะ หรือว่าสิวอย่างของโบเองเนี่ยมีปัญหาไม่รู้ว่ามีใครเป็นบ้างหรือเปล่า ก็คือจะมีสิวตรงช่วงอกตรงนี้นะคะ คือเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าอากาศร้อน แล้วก็คือเป็นคนเหงื่อออกตรงช่วงอกตรงนี้มากๆเลยนะคะ ก็ทำให้มีสิวขึ้นตรงนี้เป็นสิวอุดตันด้วยนะคะ ก็ใช้สบู่ตัวนี้เลยค่ะในการช่วยลดสิวต่างๆได้ค่ะ ถัดมานะคะนี่เลยค่ะ จะเป็นสบู่สปามะขามนะคะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกกันนะคะ ว่าเป็นคนชอบขัดผิวมากๆค่ะ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ใช้มะขามเปียกค่ะในการขัดผิว แล้วก็มาผสมกับขมิ้นผงขมิ้น แต่ว่าเวลาใช้แบบนั้นเนี่ยมันรู้สึกไม่ค่อยสะดวกเนาะแล้วก็ตัวผงขมิ้นเองเวลาใช้เนี่ยคือมันจะทำให้เล็บเหลืองนะคะ นิ้วเหลืองก็เลยรู้สึกไม่ชอบ แล้วพอตอนหลังเนี่ยไปดูในเซ7-11เนี่ยเขามีขายสบู่ตัวนี้นะคะ ของแบรนด์ชีววิถีนะคะก็เลยลองเอามาใช้ดู ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะรู้สึกว่าผิวเรามันดูเกลี้ยงเกลามากขึ้นนะคะ ใช้ขัดเน้นตามแบบข้อศอกข้อพับต่างๆนะคะ แล้วก็เขาไม่กัดผิว เพราะว่าสบู่สปาบางตัวเนี่ยคือรู้สึกได้ว่าขาวขึ้นจริง แต่รู้สึกว่าผิวบาง รู้สึกว่ากัดผิวอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้แล้วแบบไม่โอเค แต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยโบรู้สึกว่าโอเคมากๆเลยนะคะ และตัวถัดมานะคะ นั่นก็คือ มาร์กมะเขือเทศสดตัวดังค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ Smooto Tomato Collagen White and Smooth Mask ค่ะ โบเห็นน้องๆบล็อกเกอร์หลายคนใช้กันเยอะมากนะคะ อดรนทนไม่ไหวค่ะ ต้องไปหาซื้อมาใช้ตามบ้างนะคะ เฮ้ยแบบลองมาร์กไป 10 นาทีค่ะ รู้สึกเลยว่าผิวหน้าเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้นค่ะ หลายๆคนคงคิดว่าเวอร์แน่ๆค่ะ แต่เราอย่าลืมนะคะว่ามะเขือเทศเนี่ยเขามีดีค่ะ คือมะเขือเทศเนี่ยจะช่วยผิวดีผิวสวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ และในสมูทโตะค่ะ 1 ซองเนี่ยนะคะ จะเทียบเท่ากับมีมะเขือเทศอยู่ 10 ลูกอยู่ในนี้ด้วยกันค่ะ สมัยนี้นะคะไม่ต้องไปหาซื้อมะเขือเทศมาพอกหน้าให้ลำบากลำบนกันแล้วค่ะ โบเองนะคะ ขนาดเป็นผิวขี้แพ้มาก่อนนะคะ ก็ใช้มาร์กเอาแบบนี้ค่ะ ก็อ่อนโยนปลอดภัยกับผิวดีค่ะ โบใช้มาร์กอาทิตย์ละ 2 ครั้งนะคะ ก็เท่ากับว่าใช้เนี่ย1ซองพอดีค่ะ หลังจากใช้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็รู้สึกได้ค่ะว่าความมันที่ผิวเนี่ยดูลดลงค่ะ วันไหนที่นอนน้อยหน้าโทรมนะคะ ก็รีบหยิบขึ้นมามาร์กเลยละค่ะ มาร์กซองนี้เนี่ยนะคะ ก็ราคาแค่ 39 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถูกกว่าชานมไข่มุกอีกค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นนี่เลยคูคิดนะคะ Soothing Gel นะคะ เป็นเจลสำหรับทาเรื่องรอยดำรอยแดง แต่ว่าไม่ใช่รอยดำรอยแดงอย่างเดียวนะคะ เป็นเรื่องของแก้คันที่เวลาเราโดนยุงกัดได้ด้วย คือตัวโบเองเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเป็นคนที่แพ้ยุง แพ้แบบแมลงสัตว์กัดต่อยคือแพ้ง่ายมาก คือนอนตอนคืนพอตื่นเช้ามาอ้าวมีรอยอีกแล้ว ว่าไม่รู้โดนอะไรกัดมาอะไรอย่างนี้ก็มี ก็ใช้ตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นหลอดมาเล็กๆแบบนี้นะคะ พกพาได้ คือเมื่อก่อนเนี่ยโบใช้เป็นยาทา แต่ว่ายาตัวนี้เนี่ยคือคุณหมอจ่ายมาแล้วเรารู้สึกว่ามันใช้ดี เพราะว่าแต่อย่างหนึ่งคือมันมีสเตียรอยด์ก็คือพยายามที่จะหาอย่างอื่นมาทดแทน เห็นตัวนี้ในเซเว่น ก็เลยไปซื้อมาลองใช้ดู นี่เป็นเจลแบบนี้เลยนะคะ คือทาแล้วจะรู้สึกแบบเย็นๆผิวอะไรเงี้ย ก็จะช่วยลดในเรื่องของความคันได้นะคะ พอไม่คันเราก็ไม่ต้องไปเกาให้มันเป็นแผลเป็นถูกไหมคะ แล้วก็ลดในเรื่องของรอยดำรอยแดง คือช่วยให้รอยดำรอยแดงความบวมของมันเนี่ยมันลดลงได้เร็วมากขึ้น มาต่อกันที่มาร์กอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่โบรักไม่แพ้กันค่ะ แนะนำเลยค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาหนักใจเรื่องสิวเซียนนะคะ นั่นก็คือมาร์กตัวนี้ค่ะ Best Korea Black Gel Face Pack ค่ะนำเข้าจากประเทศเกาหลีเนี่ยนะคะ โดดเด่นที่มีส่วนผสมค่ะมาจากถ่านภูเขาไฟจากเกาะเชจูนะคะ อันนี้รู้มาว่าแบรนด์ดังในเกาหลีเนี่ยนะคะ เขานิยมใช้ส่วนผสมจากเกาะเชจูกันเยอะมากเลยล่ะค่ะ และส่วนผสมประเภทถ่านเนี่ยนะคะ จะมีแร่ธาตุเยอะค่ะ ซึ่งจะช่วยลดความมันบนใบหน้านะคะ แล้วก็ช่วยลดเรื่องสิวเซียนนะคะ สิวอุดตันบนใบหน้าได้ค่ะ มาร์กรุ่นนี้นะคะ เป็นมาร์กแบบที่ทาทิ้งไว้แล้วลอกออกค่ะ คือโบเนี่ยนะคะจะทามาร์กทิ้งไว้เนี่ยประมาณ 20 นาทีค่ะ หรือสังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือมาร์กเนี่ยจะมีลักษณะแห้งพอที่จะลอกออกได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ลอกออกค่ะ และเวลาใช้มาร์กแบบนี้นะคะ จะสนุกตรงที่ว่าเวลาเราลอกมาร์กออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นสิ่งสกปรกบนผิวหน้าค่ะ หรือว่าสิวเซียน หรือขนอ่อนบนใบหน้าของเรานะคะหลุดติดกับแผ่นมาร์กออกมาด้วยค่ะ มันสะใจตรงนี้ และหลังจากดึงมาร์กออกมาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกว่าผิวหน้าของเราเนี่ยสะอาดขึ้นมากจริงๆค่ะ โบใช้มาร์กตัวนี้นะคะ มาร์กอาทิตย์ละครั้งค่ะ คิดว่ากำลังสวยแล้วค่ะ และล่าสุดนะคะ ซื้อมาในราคาแค่ 49 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้ก็คือชอบมาก ไปเจอในเซเว่นมาอีกเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นอันนี้ค่ะ Irene Lip Care นะคะ Coconut Natural Lip Moisturizer นะคะ เป็นลิปที่มาจากมะพร้าวนะคะ ที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็พาราเบนค่ะสำหรับลิปตัวนี้เนี่ยนะคะ ที่ชื่นชอบเลยอย่างแรกก็คือเขาให้ความชุ่มชื่นสูงค่ะ คือเรารู้กันอยู่แล้วว่ามะพร้าวเนี่ยเขามีข้อดีตรงที่ในเรื่องของการให้ความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ลิปตัวนี้เนี่ยโบไม่ได้ใช้แค่ทาริมฝีปากอย่างเดียวนะคะ ใช้ทาจมูกเล็บ ใช้ทาข้อศอกนะคะ ตาตุ่มนะคะ หัวเข่าอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของการกันแดดได้ด้วยนะคะ คือไม่ทำให้ริมฝีปากดำคล้ำนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ที่ล้างเล็บนะคะ อันนี้คือแบบเกียรติศัพท์เลื่องลือเห็นคนพูดถึงเยอะมากนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือยาล้างเล็บค่ะ Nail Lacquer Remover นะคะ จะมี2สีด้วยกัน จะมีเป็นเนื้อที่น้ำเป็นสีใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นน้ำเป็นสีชมพูนะคะ ก็จะแตกต่างกันเรื่องกลิ่นนะคะ แต่ว่าสูตรหรือเรื่องการทำความสะอาดเนี่ยก็จะให้ผลที่เหมือนกันนะคะ คล้ายกันสำหรับตัวนี้เนี่ยโบรู้สึกว่าเขาเนี่ย ล้างเล็บได้แบบดีมากอะดีเวอร์ดีเกินราคาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกชอบนะคะสำหรับขวดเล็กๆแบบนี้ก็อยู่ได้นานมากเลยนะ เล็บที่แบบทาพวกเป็นเกล็ดๆเป็น glitter อะไรอย่างเงี้ยคือพวกนั้นล้างออกยากมากนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยก็ใช้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะจาก Q Paste ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมนะคะ ที่เขาบอกว่ามีเป็นหัวน้ำหอมมาจากยุโรปคือตัวนี้เนี่ยเห็นยาย่าแล้วเราก็อยากใช้เนาะรู้สึกว่าใช้แล้วจะเป็นยาย่ามั่งไหมอะไรอย่างนี้ คือเขาอันเล็กอะขนาดไซส์กำลังพอดีเลย แล้วก็พกพาออกไปข้างนอกใส่กระเป๋าไปอะไรไป อย่างเวลาไปกินหมูกระทะเสร็จหัวแบบเหม็นมากมันมากก็ใช้ตัวนี้แหละค่ะ ฉีดเข้าไปเลยค่ะกลิ่นเขาเนี่ยนะคะจะมีแบบ รู้สึกว่าเหมือนกลิ่นจะเป็นแบบ ทุ่งดอกไม้กลิ่นหอมๆแบบสไตล์ผู้หญิงหวานๆอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเนี้ยโอเคมากแล้วก็กลิ่นเนี่ยติดทนนานนะคะ ถ้าไปกินหมูกระทะมาเนี่ยโบก็ฉีดไกลๆคือฉีดแต่ว่าฉีดแบบอยู่ในระดับประมาณนี้เลยนะ อยากให้โดนผม อยากให้ผมหอมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดระหว่างวันสมมุติวันนั้นแบบเหงื่อออกเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำนะคะ จะฉีดลงนะคะ แล้วก็ถูบริเวณข้อมือนะคะ แล้วก็มาถูตรงให้มันแบบทั่วตัวอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันจะได้กลิ่นที่มันแบบเหมือนตัวเรามันมีออร่าเหมือนฉีดน้ำหอมมาตอนเช้าหอมๆอะไรแบบนี้ค่ะ ราคาเพียงแค่ 49 บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะโบก็มาแนะนำกันนะคะสำหรับของที่ใช้แล้วชอบในร้าน 7-Eleven นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันนะคะ ใครที่ไปซื้อตามนะคะ สารพัดสิ่งมากมายทั้ง 10 อย่างที่โบมาแนะนำกันนะคะ ใช้แล้วชอบดีไม่ดียังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะสำหรับวันนี้โบไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย มั่ว